ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 8 สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ เอาได้ยังไง ผีเปิดตัวชุดแข่งขันระดับ 3 ขาวล้วนตัดแดงนะจ๊ะ โดยกันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเผยโฉมชุดแข่งระดับที่ 3สำหรับฤดูกาล 2023 เป็นสีขาวล้วน ตัดด้วยตัวหนังสือสีแดง ซึ่งงานนี้เว็บไซต์ของสโมสรแมนยูเปิดตัวชุดเยือนซึ่งเป็นชุดแข่งลำดับที่ 3สำหรับฤดูกาล 2023 สีพื้นเป็นขาวล้วนทั้งเสื้อและก็กางเกง ตัดด้วยขอบแดงที่คอเสื้อ ตัวหนังสือสีแดงและกระถุงเท้าสีแดง ซึ่ง Adidas บริษัทผู้ผลิตกีฬาชื่อดัง ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เปิดเผยนะว่า ด้วยประวัติศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม เรามีชุดแข่งขันของทางแมนยูจำนวนมากที่เป็นแรงบันดาลใจ และสำหรับชุดแข่งลำดับที่ 3 ของฤดูกาลนี้ ได้แรงบันดาลใจมาจากทางสีเสื้อในปี 1909 โดยก่อนหน้านี้ทางแมนยูเปิดตัวชุดเยือนหลักไปแล้วเป็นสีเขียวเข้ม คาดลายทางสีขาว ซึ่งใช้ลงสนามไปแล้วในเกมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ขาวสลับแดงนะฮะ อัศวินม้าขาวแมนยูจะมาแล้ว เรามาดูข่าวจอมากันครับ เอาได้ยังไงเปยิสตรี ฝากแฟนผีตามติดอนาคตหลังพ้นเดดไลน์นะ โดยงานที่ทางโฟกุนโดเปยิสตรีนะฮะปีกมากศักยภาพของแมนยูยังมืดแปดด้านว่าเมื่อพ้นเส้นตายซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ 2023 ตัวเขาจะเล่นให้กับทางสังกัดไหนดี ก็ฝากสาวกทางเรดเดวิลติดตามอย่างใกล้ชิด โดยแข้งชาวอุรุกวัยเพิ่งทำประตูตามตีเสมอแอตเลติกบิลเบาไป 1-1 เกมส่งท้ายในช่วงปรีซีซั่นช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเรียกความสนใจจากหลากหลายค่ายต่างแดน ให้ปั้นข้อเสนอเช่าและก็ยืมสำหรับฤดูกาล 2023 ในครั้งนี้ ซึ่งถามใจดาวเตะวัชเวรนี้ก็เคารพทุกการตัดสินใจที่สโมสรปีศาจแดงแนะนำเพราะยังเหลือสัญญาจนถึงมิถุนายนปี 2025 ไม่ว่าจะให้อยู่ช่วยงานอย่างโอลด์แทรฟฟอร์ดหรือออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แข่งจริงกับที่อื่นนะ เดี๋ยวเขาได้บอกว่าก็ไว้ประมาดูกันแน่นอนว่าทั้งสองฉากเนี่ยล้วนแล้วดีทั้งสิ้น ถ้าผมย้ายออกไปเล่นแบบยืมตัวก็เพราะว่าตนเองหวังได้เวลาลงแข่งขันมากขึ้น จากนั้นก็กลับมาในสภาพที่แกร่งกว่าเดิม และถ้าเลือกอยู่กับทีมต่อไปก็เพราะว่าเห็นว่าสามารถเบียดลงสนาม และก็มีส่วนร่วมกับทีมได้ ดังนั้นไว้มารอดูกันว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้า แต่เวลานี้ขอมีความสุขกับเรื่องตรงหน้าดีกว่านะ ที่ผ่านมาเปยิสตรีเองไปเล่นยืมตัวกับทางอาราเบส 2 ครั้ง ส่วนช่วงซีซั่นก่อนเผชิญกับปัญหาบาดเจ็บจนถูกจำกัดการลงสนามแก่ทางแมนยูในครั้งนี้นั่นครับแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบานกันครับ แมนเชสเตอร์อาจจะเปลี่ยนสีแฮร์รี่ เรดแนปชูแมนยูดีพอจะซีลแชมป์ลีกในช่วงซีซั่นนี้นะโดยทางแฮร์รี่ เรดแนปนะฮะยกให้แมนยูเจ๋งพอที่จะได้แชมป์ลีกในช่วงซีซั่นนี้พร้อมบอกว่าปีศาจแดงเสริมทัพแต่ละรายเนี่ยเสริมได้ดีด้วยนะโดยทางแฮร์รี่ เรดแนปอดีตกุนซือชาวอังกฤษแสดงความเชื่อได้ว่าแมนเชสเตอร์มีดีพอที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2023 นี้โดยหลายคนตั้งข้อสงสัยนะว่าเอริก เทนฮากจะสามารถทำให้แมนยูมีผลงานที่ดีขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนได้หรือไม่หลังจากเขาสามารถพาทีมจบฤดูกาลด้วยการเป็นอันดับที่ 3 และก็ได้แชมป์คาราบาวคัพตั้งแต่ช่วงซีซั่นแรกกับทางปีศาจแดงซึ่งช่วงซัมเมอร์นี้กุนซือชาวดัชเองนั้นก็ได้แข้งระดับทีมชุดใหญ่มาร่วมทัพแล้ว 3 รายนั่นคือเมสันเมาส์ องเดรโอนาน่าและก็บรัสมุสฮอยลุนโดยการนี้ทางเรดแนปเผยนะว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องที่เข้าขั้นเซอร์ไพรส์ที่สุดถ้าเกิดว่าอาร์เซนอลจะเป็นแชมป์ลีกแต่ถ้าผมมองกลับมาว่าด้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกจะอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ต่อไปมากกว่าและไม่ได้อยู่กับทีมทุกคนที่คิดด้วยในขณะนี้โดยเอริก เทนฮากทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลแรกของเขากับทางแมนยูและเขาก็เป็นอีกคนที่ในตลาดซัมเมอร์นี้ทำการเสริมทัพได้ดีผมชอบเมสันเมาท์มาโดยตลอดนะและเขาก็เป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมในแผงกองกลางส่วนทางองเดรโอนาน่าก็เป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดของโลกในตอนนี้ โดยทางบรัสมุสฮอยลุนอาจจะยังไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกนะฮะของพวกเขาสำหรับตำแหน่งกองหน้าคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เขาก็ดูเป็นดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยมแม้ว่าฤดูกาลก่อนมาคัส แรชฟอร์ดจะทำผลงานได้ดีแต่แมนยูก็หากองหน้าตัวเป้าที่มีความสามารถในการทำประตูมานานแล้วซึ่งเด็กหนุ่มคนนี้อาจจะเป็นคำตอบสำหรับเรื่องนั้นผมคิดว่าทางแมนยูเป็นทีมที่ดีและในความคิดของผมพวกเขาเนี่ยจะเป็นคู่แข่งที่อันตรายสำหรับทุกทีมในรายการนี้ก็เป็นได้นะ นะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันแกรมซูเนสกลับมาเชียร์แมนยูซะอย่างนั้น เรามาดูข่าวจอมานกันครับ เอาได้ยังไงบอกได้เลยว่าลองยื่นมาใหม่นะแมนยูปัดขายสก็อตต์แม็คโทมิเนย์ให้กับทางขุนค้อนเวสต์แฮมซะอย่างนั้น โดยงานนี้นะผมทางฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มว่าแมนเชสเตอร์ปักป้ายขาย ให้กับทางเวสต์แฮมถึงแม้ว่าได้รับข้อเสนอมากกว่า 1,300 ล้านบาทแต่แจ้งแล้วว่าขุนค้อนเนี่ยแอบมีลุ้นได้ตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์นะโดยแมนเชสเตอร์สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษปฏิเสธข้อเสนอ 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,320 ล้านบาทที่เวสต์แฮมยื่นมาให้ขอซื้อสก็อตต์แม็คโทมิเนย์กองกลางทีมชาติสกอตแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วตามการรายงานจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงลูกหนังฟุตบอลที่เชื่อถือได้เมื่อวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่าขุนค้อนเนี่ยทาบซื้อแม็กโทมิเน่รวมถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์จากทางแมนยูดีลละ 30 ล้านปอนด์คิดรวมแล้วเป็น 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,640 ล้านบาท ซึ่งล่าสุดทางโรมาโน่ได้อัปเดตความคืบหน้าผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว ว่าปีศาจแดงปัดทิ้งเรียบร้อยสลับดีลของแม็กโทมิเน่ในครั้งนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเวสต์แฮมจะลุยต่อหรือว่า move on ออกจากการล่าตัวดาวเตะร่างใหญ่เลือดวิสกี้วัย 26 ปีรายนี้ แต่กระนั้นโรมาโน่ก็แจ้งว่าขุนค้อนเนี่ยยังคงมีลุ้นในรายของแม็กไกวโดยตอนนี้อยู่ในการเจรจาต่อรองกับทางปีศาจแดง ถึงแม้ว่าไม่ได้มีอะไรคืบหน้าก็ตามที โดยสกอตต์แม็กโทมิเน่ให้เวสต์แฮมนะฮะยูไนเต็ดในครั้งนี้นั่นเองครับแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะได้แม็กไกวแต่ว่าให้ขอยื่นมาใหม่ในดีลของสกอตต์แม็กโทมิเน่นะ เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ เอาได้ยังไงบอกได้เลยว่าแพงไปไหมแมนยูส่งสัญญาณขอ 3.5 พันล้านหากทีมอื่นหวังจะคว้า 2 แข้งส่วนเกินของทีม โดยปีศาจแดงมีโอกาสได้เงินมากถึง 80 ล้านปอนด์หลังเดอะซันชี้ตีข่าวเลยนะว่าเตรียมจะปล่อย 2 แข้งส่วนเกินออกจากทีมได้ในเร็ววันนี้ โดยทางเดอะซันสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษนะฮะหวังว่าแมนยูนั้นจะได้เงินประมาณ 80 ล้านปอนด์ในกรณีที่เวสต์แฮมหวังปิดดีลในการคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็สกอตต์แม็กโทมิเน่2ดาวเตะส่วนเกินของทีม อย่างไรก็ตามความพยายามครั้งล่าสุดของขุนค้อนเนี่ยคือการยื่นข้อเสนอปิดดีล2แข้งรายนี้ด้วยราคา 60 ล้านปอนด์ทำให้แมนยูนั้นปัดข้อเสนอไป เพราะว่าแมนยูเนี่ยวางค่าตัวแม็กโทมิเน่ไว้ที่ประมาณ 40-45 ล้านปอนด์และแฮร์รี่แม็กไกวร์ประมาณ 35 ล้านปอนด์ตรงกันข้ามกับทางเฟร็ดที่ถูกตกเป็นข่าวว่าเอริกเทนฮากกุนซือของทีมพร้อมจะปล่อยตัวแข้งชาวบราซิเลียนออกไป โดยขีดเส้นตายภายในช่วงวีคนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ เผยเหตุผลแมนยูยังไม่มอบเบอร์เสื้อใหม่ให้กับทางฮอยลุนนะ โดยเหตุผลนะฮะเผยเหตุผลของแมนยูที่ยังไม่มามอบหมายเลขเสื้อให้กับทางรัสมุสฮอยลุนว่าเป็นเพราะหมายเลขที่กองหน้าเดนส์ต้องการยังไม่ว่างแต่ก็อาจจะว่างลงในเร็ววันนี้ก็เป็นได้ โดยงานนี้นะผมทางสื่ออังกฤษล้วงข้อมูลวงในของทางแมนยูถึงเหตุผลที่ถึงตอนนี้ยังไม่มีการมอบหมายเลขเสื้อให้กับทางรัสมุสฮอยลุนหัวหอกดาวรุ่งคนใหม่เจ้าของค่าตัว 72 ล้านปอนด์ว่าเป็นเพราะหมายเลขที่กองหน้าเดนส์ต้องการยังไม่ว่างลงแต่ก็อาจจะว่างลงในเร็ววันนี้ก็เป็นได้ ซึ่งฮอยลุนนั้นเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อหน้าแฟนบอลปีศาจแดงไปแล้วในเกมปรีซันกับทางบรองซ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่จนแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยเบอร์เสื้อของกองหน้าเดนมาร์กต่างไปจากการที่มีการยืนยันว่าเบอร์ 7 ให้เป็นของเมสันเมาท์ตั้งแต่วันเปิดตัวย้ายมาจากทางเชลซี โดยมีการกะเกงกันว่าฮอยลุนเนี่ยสามารถจะรับเบอร์ที่ยังว่างอยู่ได้หลายๆเบอร์เช่น 13 15 30 31 หรือแม้แต่ 32 ที่เคยเป็นของดาวยิงชาวเจนไตตำนานอย่างทางคาร์ลอส เตเวสมาก่อนในครั้งนี้อย่างไรก็ตามเดลี่เมลระบุเลยว่าฮอยลุนต้องการจะใส่เสื้อเบอร์ 17 ที่เคยใช้กับทางอาตาลันตามาตลอดในช่วงซีซั่นก่อน ซึ่งตอนนี้เป็นของเฟร็ดกองกลางบราซิเลียน ดังนั้นฮอยลุนนั้นน่าจะต้องรอเวลาอีกสักระยะหนึ่งเพื่อจะให้เฟร็ดเนี่ยย้ายออกจากทางโอลด์แทฟฟอร์ดตามกระแสข่าวที่ว่าแมนยูหวังจะขายมิดฟิลด์แซมบ้าออกภายในช่วงสัปดาห์นี้เพื่อจะเปิดทางให้กับทางโซฟิยานอัลปราบัชเข้ามาเสียบตำแหน่งแทนนอกจากทางเฟร็ดและนั้นเสื้อเบอร์ 34 ที่เป็นของดอนนี่ฟันเดอร์บีกก็มีโอกาสจะว่างลงเช่นเดียวกันเมื่อมิดฟิลด์ดัชเป็นอีกคนที่เตรียมจะถูกปล่อยไม่ว่าจะในรูปแบบการขายขาดหรือยืมตัวก็ตามทีเป็นว่างานนี้ก็ยังต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะว่าเขาจะเลือกเสื้อตัวไหนกันแน่รัสมุสฮอยลุนเจ้าหนูมหัศจรรย์คนนี้และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมขอไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ